ว้าวน้ำอัดลมรส rainbow แล้วก็ช็อกโกแลตเหรอเนี่ยเฮ้ยน่ากินเป็นบ้าเลยเราจะเริ่มจากตรงไหนดีนะโอเคสีแดงแล้วกันน่ะไหนลองชิมดูซิ ยังไม่ถูกปากฮะ แล้วถ้ากินสองสีพร้อมกันล่ะ <gasps> เฮ้ทำไมของฉันไม่ใช่น้ำอัดลมอะมันคือช็อกโกแลตนี่นะว้าวข้างในมีเซอร์ไพรส์ด้วยเหรอโอเค <laughs> เจ๋ง อันนี้ก็ด้วยอ่ะ gummy bear และอันนี้ลูกอมสีรุ้งว้าวเสียใจด้วยนะจ๊ะแครี่ฉันคิดว่าตอนนี้แมรี่นะชอบเข้าข้างนางแล้วล่ะ นั่นอะไรอ่ะเครื่องทำแผ่นมาร์กเหรอแค่เทส่วนผสมลงไปแล้วก็ความสวยถึงมือเราทันทีวันนี้เราจะทำสไตล์สีรุ้ง จากนั้นก็รอสักแป๊บดูสิ <gasps> มาร์คสายรุ้ง รับรองว่าผิวจะต้องเปล่งประกาย ฉันไม่สนหรอกอย่า ฮะ มาร์คแผ่นนี้ไม่ได้มีแค่นี้เหรอแต่ยังกินได้ด้วยอ่ะโอ้ยอยากจะลองบ้างจังเลยน่าจะอร่อยกว่าช็อกโกแลตอีกนะเนี่ย อ๋อฮันนี่เยลลี่เยอะเลยอ่ะและนี่ก็ช็อกโกแลตเต็มไปหมดเลยว้าวดูเยลลี่อันนี้สิเทดดี้ gummy bear น่ารักจังเลยอ่ะแล้วดูของฉันสิปังเบอร์เกอร์ช็อกโกแลตแปลกสุด เอ๊ะรสชาติจะเป็นยังไงกันนะ โหมันอร่อยมากของเธอน่ากินจังเลยยังมีพวกนี้ด้วยมาชิมกันเลยดีกว่า สดชื่น <gasps> ฉันเอาบ้างเอ๋ย ไม่เห็นจะน่ากินเลยอ่ะดูอย่างแย่งยังไงก็ไม่รู้อะ ฉันอยากกินเยลลี่แบบยายเครี่บ้าง ขอขวดหนึ่งแล้วกันนะเพื่อน มาทำขนมเบอร์เกอร์ให้เสร็จดีกว่าเพียงแค่เติมซอสมะเขือเทศ ดูไม่เลวเลย และทีนี้ก็ แม่เครี่เธอนี่จะสนุกสนานกับการกินเหลือเกินดูช็อกโกแลตสิ อะไรเนี่ย โทษดีนะจ๊ะ เฮ้ยเปิดเลยนะบัดดาว ช็อกโกแลตหมีน่าอร่อย ที่ฉันบ้างก็ไม่แบเสียใจอ่ะ แต่ก็ไม่แย่นะ อยากได้หมีแบบใหญ่มาเริ่มบ้างจังอ่ะลุยเลยนะ กรุบกรับ คิดว่าฉันจะยอมเรื่องไง ถึงเวลาอุ่นขนม ใส่ไปเลยค่ะพี่เร่เวอร์ เร่งแก๊สหน่อยแต่ว่าไฟอย่าแรงเกินนะ ละลายแล้ว จับตาด้วยดีเลย เอาใส่เข้าไปในขวดแบบนี้ น้ำผึ้งหรือเปล่านั่นน่ะ อย่าให้หกเลอะเทอะเฉียวนะเสียดายของดีอ่ะใช่ แล้วก็เขย่าฉันว่าเธอบ้าไปแล้ว ออกมาเยลลี่ดูดได้ฟินสุดๆรสมากแคท ฉันอยากลองทำบ้างดูสิว่าเป็นไงฮะ ไหนละลายสิ งานช็อกโกเจลลี่ก็ต้องมา เดี๋ยวนะ เทลงไป เขย่าเตรียมตัวรับความฟิน เอามาได้ ขอแนะนำอย่าบีบแรงนะจ๊ะเพื่อนสาว <laughs> ของก๊อปก็งี้ เปิดแล้วนะ <gasps> แมงมุม <sighs> สมจริงสุดๆไปเลย นี่มันทำมาจากช็อกโกแลตนี่นะ งอม เปิดเลย <gasps> ของจริง challenge ก็คือ challenge นะจะไปเลยนะจ๊ะเดี๋ยวต้องทำอะไรอ่ะน่ารักตะมุตะมีอ่ะ ไม่ต้องกลัวน้องหรอกนะ น่ารักจะตายอ่ะ สาวๆทางนี้เดี๋ยวนี้สิ เสร็จฉันละ ขโมยให้เกลี้ยงไปเลยเพื่อนทีมเรามันต้องปังสไปเดอร์แมน เจ๋งสุด คู่หูตัวป่วนสุดแสบ รักแม่จะเพื่อนสาวขอบใจนะไอ้เต้า Enjoy <laughs> พร้อมไหมสาวๆ choco bowl แล้วก็ gummy bowl แสนอร่อยน่ากินชะมัดต้องใช้นี่ตักขนมเหรอเสียดายจริงๆที่เอามาใส่จริงๆไม่ได้ งั้นจุ่มขนมกันเลยดีมะ จุ่ม อร่อย อะไรเนี่ยของฉันละลายหมดเลยอะ แต่ของเธอไม่เป็นอะไรเหรอแคลใช่เนสิอร่อยอ่ะเสียใจด้วยนะจ๊ะแมรี่เธอ เหรอนี่เธอจะเอาจริงๆเหรอรองเท้าเธอเน่าอยู่นะใช่ได้เหมือนกันนั่นแหละนะ ถึงรสชาติมันอาจจะแปลกไปก็เถอะเอ้ยแมรี่เธอคงไม่อยากเห็นอะไรแบบนี้แน่เลยอร่อยจังเลยฮะรองเท้าเยลลี่นี่ก็อร่อยเหมือนกันนะฮะ นั่นเธอทำอะไรอ่ะแครี่แมรี่กำลังจะกินของเธอหมดแล้ว และผู้ชนะในตอนนี้ก็คือแมรี่ เฮ้ยกลิ่นแรงมากเลยอ่ะ ไม่เป็นไรเกรงใจ สาวๆเปิดฝาได้ เมนูของหวาน อะไรอ่ะ ช็อกโกหมาเหรอ ปังมากเหมือนยันขนเลย กินอะไรดีนะ จัดมาเมนูที่แพงที่สุดไปเลยสวยรวยแพงอันนะ <laughs> เค้กมาแล้วค่ะมาดาม สวยปังอลังเวอร์เหอหมาฉันจ่อยไปเลยอ่ะ ให้ตายน้ำลายไหลฟูมปาก อิจฉาริษยาเหอ มีเงินอยู่ในนี้ด้วยเหรอ จะทุบให้แตกเลย เดี๋ยวก่อน ไม่สนใจเลยจ้า ยาฮูฉันรวยแล้ว <gasps> แม่เจ้า ในที่สุดถึงตาฉันบ้างอะ ตื่นเต้นสุดๆเลย ทีนี้ล่ะฉันจะสั่งเค้กเท่าไหร่ก็ได้เมนูพนักงาน จัดมาซุปเปอร์เค้กแพงนะจะจ่ายไหวเหรอ เอาหน้าตังจะถึง มาแล้วค่ะเค้กบึ้มบึ้ม10 10 10ยอมไม่ได้ หน่อย ว้าวเยลลี่อายกับช็อกโกแลตเป็นเมนูที่ถูกใจมากมาก <laughs> อดใจไม่ไหวแล้วอ่ะ อร่อย ของฉันด้วยนะดูสิเยลลี่อายพวกนี้น่ากินชะมัดเลยอ่ะฉันว่ามันน่าขนลุกอยู่นะมาชิมกันเลยดีกว่านะ ว้าว อร่อย แล้วทีนี้อะไรอีกอ่ะ ฮะฉันคิดออกแล้ว ใช่แล้วใช่ละลายเลย นี่แหละที่ฉันหมายถึง ใช่ น้ำพุร้อนช็อกโกแลต Oh my gosh perfect สุดๆเอาเยลลี่อายมาจุ่มดีกว่าเอาไม้เสียบแล้วเยลลี่อายก็จะไม่น่ากลัวอีกต่อไปโอ้ จุ่มนานๆเลย มันต้องแบบนี้สิแมรี่ยิ่งเยอะยิ่งอร่อย โอ้ดีสุดๆ อ๋อเป็นส่วนผสมที่ลงตัวระหว่างความกรุบกรอบและก็เหนียวหนึบ โหแมรี่ นั่นมันยื้อให้มากไปแล้วคิดได้ไงฟะเนี่ย แล้วก็จุ่มเข้ากันสุดๆไปเลยเพื่อนๆก็คิดเหมือนกันใช่ไหมล่ะ <laughs> น้ำพุช็อกโกแลตจิ้มจุ่มเต็มที่เลย เครื่องประดับช็อกโก้ เครื่องประดับของจริง หรูหราหมาเห่า เป็นตาแซบเด้อไม่ เสร็จฉันละคราวนี้ เคลือบช็อกโกแลตหวานๆ เสร็จไปแล้วหนึ่ง อันนี้ต่อ <laughs> เคาะแบบเนียนๆ เกือบจะเสร็จแล้ว ตัวหมูอีกหนึ่ง ต้องเร่งมือเดี๋ยวโป๊แตกอ่ะ perfect ค่ะ เตรียมตัวรับชม ส่วนแกออกไปซะปะ ว้าว ของแพงทิ้งไปได้ยังไงเนี่ย เฮ้ยลองออกไปที นึกว่าจะได้อดกินซะแล้วสิ หวานเจี๊ยบชื่นใจอ่ะ รอคำอยู่ โอ้โห น่าหม่ำที่สุดเลยเฮ้อก็แข็งโป๊ก ฟันหักแล้วมั้งเนี่ย นางฟ้าเหรอ ปรากฏกาย เมื่อฟันของเราหลุด ดูฟันหน่อยสิ โอ้โห ฟันหน้าซะด้วยราคาดีไส้นี้ร้อนมาก นางฟ้า ประทานพร รวยไปเลย เดี๋ยว เป็นไปไม่ได้อะรถสแมนแตน คุณนางฟ้า เอาฟันฉันไปด้วยสิ วิดีโอใหม่กำลังจะมา อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแล้วคอมเมนต์ล่ะ เจอกันใหม่นะ บาย